แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสังเกตเห็น สอง อย่างที่เปลี่ยนไป หลังคริสเตียนอีริคเซนกลับมาลงฝึกซ้อมกับทีม ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แจ้งข่าวดีให้แฟนบอลได้รับทราบหลังโพสต์รูปคริสเตียนอีริคเซนกองกลางทีมชาติเดนมาร์กกลับมาลงฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับอีริคเซนวัย สามสิบเอ็ด ปีได้รับบาดเจ็บหนักที่บริเวณข้อเท้าหลังจากที่โดนแอนดี้แคโรนกองหน้าของเรดดิ้งเข้าปะทะอย่างหนักในศึก เอฟ เอ คัพเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา ซึ่งทำให้เขาต้องใช้เวลาพักรักษาตัวเป็นเวลานานก่อนล่าสุด จะมีภาพกลับมาลงฝึกซ้อมให้แฟนๆปีศาจแดงได้ชื่นใจ ซึ่งก็เป็นไปตามคาดเมื่อสาวกผีแดงเข้ามาคอมเมนต์ยินดีต้อนรับการกลับมาของอีริคเซนกันอย่างมากมาย เนื่องจากมองว่าแดนกลางของทีมขาดความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างเกมรุกตอนที่อีริคเซนไม่อยู่ นอกจากนี้บางคนยังบอกว่าจากภาพล่าสุดมีสองสิ่งที่เปลี่ยนไป คืออีริคเซนดูเหมือนจะมีความดุดันมากกว่าเดิม เพราะกลับมาไว้หนวดเคราอย่างเต็มที่และอีกเรื่อง คือรูปร่างที่ดูเหมือนจะอวบมากกว่าเดิม ซึ่งอาจต้องใช้เวลาเล็กน้อยในการเรียกความฟิตเพื่อกลับมาอยู่ในเวอร์ชันปกติส่วนเรื่องที่อีริคเซนจะได้ลงสนามในเกมปะทะเอเวอร์ตันวันเสาร์นี้ หรือไม่เอริกเทนฮากกล่าวว่า ต้องค่อยๆดูวันต่อวันตอนนี้เขาดีขึ้นมาก แต่ก็เพิ่งกลับมายังเหลืออีกสองเซสชั่นในการฝึกซ้อมเดี๋ยวค่อยตัดสินใจว่าเขาจะพร้อมลงเล่นหรือไม่